ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็ คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำโปรโมชั่นนะครับ เกี่ยวกับ อ่าโปรโมชั่นของ ทรูมูฟ นะครับ เป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์กันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจจะ อ่าสมัครได้แล้วก็สมัครไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ หรือว่าใครชอบนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะครับ อ่าเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ ผมไม่บังคับนะครับว่าใครจะมาดูหรือไม่ดูนะครับ ผมไม่ได้บังคับเลยนะครับ อ่านะครับ เรามาดูเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่สองกันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วันเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย โอเคครับ เราไปดูตัวที่สามกันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สาม ให้เรากดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิกใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย โอเคครับ เราไปดูตัวที่ สี่ กันนะครับ ให้เรากดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน ห้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สิบจิกนะครับ ใช้งานได้ สิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลย โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูตัวสุดท้ายกัน ให้เรากดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันหนึ่งดอกจันสามดอกจัน นะครับ สามดอกจันห้านะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่น ของเครือข่าย ทรูมูฟ ที่ผมนำมาแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดี